15 นาฬิกาโดยประมาณครับ Thailand Connect ทาง NBT2 HD และ NBT Connect นะครับ YouTube Facebook TikTok ฝากคุณผู้ชมกดแชร์กดไลค์นะฮะ มีคำถามก็พิมพ์กันเข้ามาครับ ผมอยู่กับอาจารย์วิโรจน์อาลีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเสกครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ฝากกดแชร์กดไลค์กันด้วย สู้ไหมอาจารย์
โอ้โหไอ้สู้ก็สู้อยู่แล้วแบบมีเหนื่อยบ้าง
เดี๋ยวเราจะต้องช่วยกัน
<laughs> เราต้องช่วยกันหน่อยนะ
คุณสู้เราช่วย
นะ
ค้างชำระ 1 วันเข้าโครงการได้ อันนี้น่าสนใจ
ใช่อันนี้เป็นโครงการที่ ทำไปเพื่อแก้หนี้นะครับ
ครับ
เป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงการคลังกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยพิเศษ
ครับ
เป็นโครงการที่โอ้โหช่วยคนได้เยอะเลยนะ แต่ปัญหาก็คือว่ามันไม่ประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่พิเศษมันมีคนเข้าโครงการค่อนข้างน้อย
ครับ
นะครับ เท่าที่มีโอกาสได้พูดคุยกับคนทั่วไปแหละ ถามเขาว่าเนี่ยมีโครงการแบบนี้จะเข้าไหม
ครับ
เขาก็บอกว่ารายละเอียดมันซับซ้อนไป มันเข้าใจยาก แล้วก็เงื่อนไขเยอะ นะครับ ว่ามันไปสร้างหนี้ใหม่ไม่ได้อะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งหลายคนเขามีความรู้สึกว่า ก็หนี้เดิมมันก็เหนื่อยอยู่แล้ว ถ้ามาช่วยลดตรงนี้ก็ดี แต่ว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้อง อาจจะมีก่อนหนี้เพิ่มเติมเล็กน้อย เพื่อที่จะทำให้ธุรกิจธุรกรรมของเขาเนี่ยสามารถที่จะเดินต่อไปได้ อันนี้มันกลายเป็นว่าเข้าโครงการภายใน 3 ปีเนี่ยนะฮะมันแทบจะก่อนหนี้ใหม่ไม่ได้เลย นะแต่พอเข้าไปดูในรายละเอียดแล้วก็ที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับพี่เสกก็มีความพยายามทำให้มัน
ครับ
ยืดหยุ่นมากกว่าเดิม
ครับ
บ้าง นะครับ แต่ถามว่าโอ้โหมันดีไหมมันดีนะพี่เสกสำหรับคนที่ เหนื่อยนะครับ กรณีเรื่องเกี่ยวกับการชำระหนี้สินต่างๆนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นผลกระทบมาตั้งแต่ยุคของโควิดแล้วนะฮะ คุณเผ่าภูมินะครับโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกกระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อแก้ไขมาตรการคุณสู้เราช่วย
ครับ
นะฮะเข้าใจว่ามี2เรื่องใหญ่ๆด้วยกันนะครับ
ขยายคุณสมบัติลูกหนี้
ใช่ครับจ่ายตรงคงทรัพย์เนี่ยนะฮะจากเดิมต้องชำระเกินต้องค้างชำระเกิน30วันขึ้นไปอันนี้เปลี่ยนเป็น
น่าสนใจ
พี่ค้างวันเดียวก็เข้าไปคุยได้เลย
อ่า
นะครับปรับโครงสร้างหนี้เพื่อเป็นการขยายโอกาสได้เลยนะฮะ
ครับ
โดยจะช่วยนะครับคนที่มีสินเชื่อบ้าน
อืม
นะฮะไม่เกิน5ล้านบาท
ครับ
สินเชื่อรถยนต์ไม่เกิน 800,000 บาทสินเชื่อจักรยานยนต์ไม่เกิน
อืม
50,000 บาท
ครับ
สินเชื่อ SME ไม่เกิน5ล้านบาทหรือช่วยปรับโครงสร้างหนี้และลดค่างวดในปีที่1ให้เหลือ 50% คือลดไปเลยนะฮะ
ครับ
ในปีที่2เหลือ 70% ในปีที่3เหลือ 90% และพักภาระดอกเบี้ยเป็นเวลา3ปี
ครับ
โดยค่างวดที่จ่ายเนี่ยจะเป็นเงินต้นทั้งหมด
ครับ
นะครับในขณะที่ดอกเบี้ยที่พักไว้ตลอดระยะเวลา3ปีจะได้รับการยกเว้น
ครับ
โอ้โหอันนี้ดีไม่รู้จะดียังไงนะพี่เสก
อืม อ่านะ
นะฮะแต่หลายคนเขาบอกว่า บ้านเนี่ย5ล้านมันน้อยไปเปล่า
โอ้เดี๋ยวนี้หลังนึงนะ
บางคนเขาบอกว่า บางทีเขาเป็นบ้าน 6-7 ล้านอย่างเงี้ยเดือดร้อนเหมือนกันอยากเข้าโครงการนี้จัง
เออ อืม
ก็ยังไม่ได้มันไม่เข้าเงื่อนไขนะครับก็ยังจะเป็นการให้ความช่วยเหลือ
อืม ครับ
กับพูดง่ายๆคือคนที่มีรายได้ระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับมีสินทรัพย์ตั้งแต่ 5ล้านบาทลง
แต่ ถ้าเอาเข้าจริงคืออะไรเป็นเสียงสะท้อนมาเขาพยายามปรับให้เข้าอยู่อะ
เขาก็พยายามปรับใช่ฮะให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อืม เนี่ยแหละผมว่าแบบนี้ดีคือถ้าสมมุติว่าเราเข้าหลักเกณฑ์ไม่ได้เราสะท้อนไปเลย
ครับผม
เดี๋ยวเขาก็ต้องปรับให้
เราเขาต้องปรับนะฮะ
อืมสอง
อันที่2ฮะไอ้ที่จ่ายปิดจบนะฮะจากเดิมภาระหนี้เสียไม่เกิน 5,000 บาทเนี่ย ปรับเป็น หนี้เสียแบบไม่มีหลักประกัน
ครับ
นะครับ 10,000 บาทต่อบัญชีนะครับและหนี้เสียแบบมีหลักประกันก็เพิ่มเป็นไม่เกิน
อืม
30,000 บาท
30,000 บาทอืม
นะโดยมาตรการนี้ลูกหนี้สามารถชำระหนี้ขั้นต่ำพิเศษ
อืม
10% ของยอดค้าง
ครับ
เพื่อที่จะปิดบัญชีได้ทันที
เออ
โอ้โห
น่าสนใจ
นะฮะ แล้วก็มีคอมเมนต์ก็คือเนื่องจากได้รับความสนใจนะครับรัฐบาลต้องแก้หนี้ประชาชนให้มากขึ้นไปอีกนะครับ
อืม
ก็มีระยะเวลาโครงการถึง30 มิถุนายน 68 แล้วก็มีคาดหวังว่าจะขยายโอกาสนะครับขยายระยะเวลาไปได้มากกว่านี้
อืม อืม
นะฮะ
ก็คาดว่า ทั้งหมดจะเสนอครม.ได้ประมาณสักมิถุนายนนะครับก็เดี๋ยวรอใจเย็นๆอีกนิดหนึ่ง โอ้โห นะ
ก็พยายามช่วยกันเต็มที่นะครับอีกขาหนึ่งพิเศษที่ต้องช่วยด้วยคือตัวเครดิตบูโร
อืม ครับ
เครดิตบูโรมัน เคยฟังการให้สัมภาษณ์ของผู้จัดการเนี่ยแหละนะครับคนที่บริหารเครดิตบูโรเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
เงื่อนไขที่เคยเขียนออกมาที่เป็นกฎหมายในการบริหารจัดการเนี่ยพิเศษมันอาจจะล้าสมัยไปละ
ครับ
แล้วมันไม่ตอบโจทย์นะครับ
อืม
แต่จริงๆเรื่องของเรื่องคือมันจะต้อง มีการไปแก้หลักเกณฑ์ใหม่
อืม
เพื่อให้คนสัก 5-6 ล้านคน ออกจากระบบเครดิตบูโรตรงนี้ซะ
อ่า
เพื่อที่จะหนึ่งถ้าเขายังมีกำลังก็ให้เขาจ่ายถ้าเขาไม่มีกำลังแล้วจริงๆแย่แล้วนี่ก็
อืม
ให้มันแล้วๆกันไปบ้าง
อืม
ให้มันได้เพราะว่า หนี้บางตัวเนี่ยแบงก์เขาตีศูนย์ไปหมดแล้ว
อืม
เก็บสำรองไว้หมดแล้วเพราะฉะนั้นก็ควรจะเปิดโอกาสให้มีการล้างตรงนี้
อืม อืม
ระดับหนึ่งนะครับในการไปปรับเงื่อนไขต่างๆเพื่อให้คนเนี่ยเข้าสู่เม็ดเงินได้อีกรอบหนึ่ง
อืม
ตรงนี้ก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งตรงนั้นช่วยได้อีก 5-6 ล้านคนก็จะเพิ่มสภาพคล่องในเศรษฐกิจและการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ย ได้มากขึ้น
อืม
นะครับ
อืม น่าสนใจน่าสนใจอาจารย์ อ่ะมาที่เรื่องท่องเที่ยวหน่อยดูเหมือนว่าจะเริ่มดีขึ้น ล่าสุดเรื่องของตัวเลขการท่องเที่ยว ไตรมาส 3ฟื้นตัวยังไงน่าจะเป็นเพราะว่าสัญญาณบวกจากเรื่องของ นโยบายที่ดำเนินการกันมาต่อเนื่องทั้งเรื่องของฟรีวีซ่าเรื่องของ การอำนวยความสะดวกในหลายๆด้านนะครับ น่าสนใจเพราะว่าทางคุณดนุชาพิชยานันท์เลขาธิการสภาพัฒน์นะครับบอกว่าไตรมาสที่ 1 ปี 68 เนี่ย ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศไทยเนี่ย ดูเหมือนว่าขยายตัวค่อนข้างเยอะ ร้อยละ 3.3 ในไตรมาสที่ 4 ของปี 67และเมื่อปรับผลของฤดูกาลที่แล้วในเศรษฐกิจไทยในไตรมาสแรกของปี
ปีแล้วใช่ครับ นะฮะ
68 ขยายตัวจากไตรมาสที่ 4 ของปี 2567 ร้อยละ 0.7 นะครับแล้วก็เศรษฐกิจในไตรมาสแรกปี
ครับผม
68 เนี่ย เรื่องของการใช้จ่ายการส่งออกการลงทุนเนี่ยขยายตัวค่อนข้างสูง
ได้นะฮะหลายคนบอกมันมีโมเมนตัมมาจากการที่ทุกคนกลัวอีสงครามภาษีเนี่ยแหละสงครามการค้าเนี่ยนะฮะก็เลยเร่งสั่งเร่งส่งออกกันนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้ไปของจริง
ครับ ครับ
นะฮะแต่ทั้งหมดนี้คือการประเมินนะพี่เสก
อืม
เรายังมีเวลาในกรอบ 90 วันในการที่จะ พิจารณาและเจรจานะฮะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางรัฐบาลจะรีบได้คิว
ครับ
นะครับพูดคุยแล้วก็ได้ข้อสรุปโดยเร็วนะครับเหมือนกับบางประเทศที่มีการเดินหน้าไปบ้างแล้วนะครับเริ่มมีความ
อืม
เห็นบ้างแล้วนะครับอย่างอินเดียอย่างเงี้ยก็ถือว่าจบกับญี่ปุ่นเกาหลีใต้เดี๋ยวใกล้จะจบเหมือนกันถ้าอัตราภาษีออกมาอยู่ที่ประมาณสัก
ครับ
10% ในค่าเฉลี่ยอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้พี่เสกเรายิ่งจะได้ซีนารีโอ
ครับ
ว่าโอเคตกลงแล้วเป็นแบบนี้นะครับเรามีการปรับลดให้เขาบางอย่างเขาปรับเพิ่มอะไรบางอย่างหรือเปล่าเนี่ย พอตกลงกันปั๊บมันก็จะนำมาประเมินตัวเลขทางเศรษฐกิจกันใหม่อีกรอบหนึ่งว่าผลกระทบเนี่ยที่เกิดขึ้นจริงมันอยู่น่าจะอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้ทั้งหมดเนี่ยคิดจาก worst case scenario
ครับการอุปโภคบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 2.6 ชะลอลงนิดหนึ่งนะฮะจาก
ครับผม
การขยายตัวร้อยละ 3.4 ในไตรมาสก่อนหน้าตามการชะลอตัวในทุกหมวดสินค้าเรื่องของการใช้จ่ายในหมวดสินค้า ไม่คงทนนะครับขยายตัวร้อยละ 1.9 ชะลอลง 2.3 ในไตรมาสก่อนหน้าก็เรื่องของ
นี่ไงอาหารและเครื่องดื่มคนประหยัดมากใช้มากขึ้นนะครับการลงทุนเนี่ยขยายตัวพิเศษร้อยละ 4.7 นะฮะต่อเนื่องจากการขยายตัวร้อยละ 5.1 ในไตรมาสก่อนหน้านะครับโดยการลงทุนของภาครัฐ ขยายตัวสูงนะฮะก็คือเงินค้างท่อก็คงเอามาใช้กันนะครับ
ครับ
นะฮะ ก็ถือว่าดีนะครับการลงทุนภาคเอกชนลดลงนะครับร้อยละ
อืม
0.9 นะครับเนื่องจากการลดลงร้อยละ 2.1 ในไตรมาสก่อนหน้านี้ นะฮะ
อืม
ก็การลงทุนในหมวดเครื่องจักรและเครื่องมือลดลง 0.3 นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนที่ 1.7 นะฮะการลงทุนในหมวดก่อสร้าง
อืม
ลดลง 3.8 นะครับต่อเนื่องจากการลดลงร้อยละ
ครับ
3.9 ในไตรมาสก่อนอันนี้การบริโภคภาคเอกชนขยายตัว
อืม
2.6 การอุปโภคภาครัฐขยายตัว 3.4 นะครับก่อสร้างขยายตัว 16.2 นะ
ครับ อืม น่าสนใจการขยายตัวเศรษฐกิจไทยเนี่ย มีข้อจำกัดจากภาระหนี้สินครัวเรือนและภาค ธุรกิจที่อยู่ในระดับค่อนข้างสูงนะฮะแล้วก็มีแนวโน้มชะลอตัวในช่วงครึ่งหลังของปี 68 ด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
นะรวมถึงความเสี่ยงแล้วก็ความผันผวนจากภาคเกษตร
นี่เต็มๆเลยนะ คือไม่น่าเชื่อว่าทรัมป์ขึ้นมาแค่ไม่กี่เดือนเอง
โอ้โหปั่นป่วนได้ขนาดนี้
เดือนเดียวโอ้โหอาจารย์ปั่นป่วนได้ขนาดนี้
นะฮะปั่นป่วน
คือเอาเข้าจริงเนี่ยผมว่าถ้าไม่มีปัจจัยภายนอกประเทศเข้ามาเนี่ย เรายังพอสู้ได้อะ
ครับผม
ในประเทศไทยเนี่ย คือพอรัฐบาลก็เดินเครื่องเต็มที่หลายๆโปรเจกต์ แต่พอดีมีประเด็นเรื่องของ ต่างประเทศปัจจัยภายนอกเข้ามาด้วยโอ้โหทีนี้ประเทศยิ่ง
โอ้โหแล้วมันไม่ใช่ปัจจัยภายนอกที่เขาทำกับเราคนเดียวไงพี่เสก
อืม
เขาทำกับทุกคนสมมติเขาไม่ทำกับเรานะครับพี่เสก
อ่า
เขาทำกับคนอื่นก็มีผลกระทบต่อเราอยู่ดี
อืม
อย่างเช่นคู่ค้าจีนอย่างเงี้ยเกิดผลกระทบปั๊บ
ครับ
จีนก็อย่างที่บอก ว่าอาจจะดั้มสินค้าเข้าสู่เรามากขึ้นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับพยายามที่จะเข้ามาแข่งขันในตลาดเพราะเขาต้องการที่จะดันสินค้าออกมากขึ้นอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือมันเป็นผลกระทบ
ครับ อืม
แบบที่โอ้โหประเมินยากอยู่
แต่เรื่องจริงๆเนี่ยคือพอมันมีเรื่องของ สงครามการค้ากันเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่ามันทำให้เรื่องของ ธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ชะลอลงไปด้วยแหละอาจารย์
ครับผม
บางช่วงนะฮะ นี่อย่างที่บอกฮะอาจารย์คุณกิต พล ไพรสารกิจรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ UOB นะครับบอกว่าเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาไทยในช่วง 4 เดือนแรกของปีนี้นะฮะ น้อยกว่าเป้าที่คาดการไว้
นะครับ นะฮะโดยเฉพาะปริมาณนักท่องเที่ยวจีนนะครับที่เขาบอกว่าลดลงอย่างมากนะครับหลักๆก็มาจากกังวลกับความกังวลต่อสถานการณ์ความปลอดภัย
ครับ อืม อืม
เนื่องจากต้นปีมีข่าวเรื่องการลักพาตัวรวมถึงเหตุแผ่นดินไหวซึ่งชาวจีนจะให้ความสัมพันธ์กับข่าวสารของไทยอยู่แล้วนะฮะ
อืม
ผมว่ามีอีกเรื่องหนึ่งพิเศษ เรื่องสงครามการค้านี่แหละ
อ่า
กับ2ก็คือนโยบายของการกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวในประเทศจีนโดยรัฐบาลจีนเนี่ย2
อ่าใช่
factor นี้ก็สำคัญเหมือนกัน
อืม
เพราะหนึ่งถ้าจีนก็เศรษฐกิจชะลอตัวอย่างที่เรา
อืม
เข้าไปดูตัวเลขนะครับเมื่อวานเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่า มันค่อนข้างที่จะมีนัยยะสำคัญเลยนะครับว่าจีนน่าจะเติบโตได้เพียงแค่ประมาณสักในปี
ครับ
68 นะครับ จีนจะเติบโตได้อยู่ที่ประมาณ 4.0 เท่านั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือต้องกระตุ้น ให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเที่ยวนะครับในประเทศมากขึ้น
อืม
นะฮะในขณะเดียวกันพิเศษตอนนี้จีนเปิดกระจายเลยนะ
ครับ
ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้าจีนด้วย
อ่าใช่
โอ้โห เรื่องของการทำ tax refund เรื่องของฟรีวีซ่า
อืม
โอ้โหทำอย่าง เออกระเลิกเลย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ ว่าเขาเองก็พยายามที่จะปรับตัวซึ่ง ส่งผลกระทบในด้านลบกับเรา
อืม
นะฮะตรงนี้เราจะปรับตัวยังไง
จริงๆผมว่าประเทศไทยเนี่ยก็ส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวในประเทศไทยประเทศได้ แต่เรื่องสำคัญคือเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางอะ
ครับผม
เป็นไปได้ไหมว่าเอ้ยเราจะพูดคุยหารือกันว่า เหมือนจัดแคมเปญนั่นแหละอาจารย์
ครับผม
ช่วงไหนเที่ยวไหนเนี่ยเราก็จะมีโปรแกรมกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
อ่า
เรื่องของการเดินทางเราสามารถ มันมาลดได้บ้างไหมสัก 30%อะไรพวกเนี้ยฮะเอาเข้าจริงเนี่ยคนอ่ะอยากเดินทางโดยเครื่องบินเยอะ
ครับผม
เราวัดจากตัวเราเป็นหลักอ่ะ
ใช่ไหม อ่า
เพราะเราก็ไม่อยากขับรถอ่ะนานๆอาจารย์บางทีเรานั่งเครื่องแล้วไปเช่ารถเอาแต่ช่วงนั่งเครื่องเนี่ยมันเป็น
ใช่ใช่ ลดได้ไหมเป็นแพ็กเกจมาได้ไหมเออเหมือนเราเที่ยวด้วยกันไม่ต้องลดค่าโรงแรมก็ได้
เออรถได้ไหมเออ อืม
ลดค่าเดินทางเออน่าสนใจนะพี่เสก
หรืออย่างนี้ก็ได้อาจารย์
ค่าน้ำมันเนี่ยให้เป็นคูปองยังได้เลย
เออ
พี่แท็กซี่เขาเติมแก๊สก็ยังมีบัตรเลยผมคิดว่าตรงนั้นเราก็สามารถที่จะทำได้
เออ อืม
สำหรับการท่องเที่ยวอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับสนับสนุนให้มีการ subsidize ในส่วนของน้ำมัน
อืม หรือ เดินทางโดยเครื่องบินคุณไปผูกกับโรงแรมได้ไหมปลายทาง
เออน่าสนใจ
คุณเดินกับเราเนี่ยคุณเดินทางกับเราเราลดส่วนลดให้
อ่ะ
คุณไปพักที่เราความ contact ด้วยเนี่ยเราก็มีส่วนลดให้แต่ต้องไม่แพงกับใน
โรงแรมนี้อ่ะ เออ
Agoda นะ
นะฮะ
เออแต่เนี่ย
เอออันเนี้ยน่าจะได้พี่เสก
ใช่ไหมมันจะทำให้คนกระตุ้นท่องเที่ยวอีกอ่ะ
ใช่ไหมฮะ กระตุ้นท่องเที่ยวเพราะว่าจริงๆเคยทำกันมาแล้วในลักษณะแบบนี้นะครับเออก็
อืม อืม
เอาออกมาทำได้ก็คงไม่ได้ยากมาก
คือเราไม่ต้องดูอะไรดูจีนเป็นหลักนี่แหละอาจารย์
ครับผม
เขายังส่งเสริมให้คนในเที่ยวในคนของเขาเที่ยวในประเทศอ่ะแล้วเขาก็มีโปรโมชั่นมีแพ็กเกจอะไรก็แล้วแต่จนคนบ้านเราไปเที่ยวบ้านเขาเยอะเนี่ยช่วงเนี้ย
นั่นแหละฮะ
แล้วทำไมเราน่าจะรีบทำเลยไม่ต้องรอแล้ว
อืม
นะผมว่า หลายเรื่องและยิ่งหน้าฝนใครก็ชอบโอ้โหอาจารย์
นะ อากาศกำลังดี
อืม
นะครับ นะ
เออ นี่เดี๋ยวดูข้อมูลท่องเที่ยวอีกนิดนึง นะฮะ เรื่องของ อย่างที่อาจารย์บอกปริมาณนักท่องเที่ยวจีนที่ลดลงเนี่ย คนร่วงกลัวเรื่องความปลอดภัยแล้วก็จีนส่งเสริมให้เที่ยวในประเทศตัวเอง
ใช่ฮะ
ตามปกติช่วง
นะครับ
high season เนี่ยการท่องเที่ยวที่ไทยเนี่ยจีนค่อนข้างนิยมเดินทางมาโดยเฉพาะตรุษจีนสงกรานต์อันนี้หายไปชัด
ครับผมครับผมตรงนี้หายไปชัดเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับ นะแล้วก็ ช่วงนี้ช่วงโลก็คือนักท่องเที่ยวยุโรปก็จะเดินทางกลับบ้านนะก็คือพูดง่ายคือไม่ออกมาเที่ยวมากขึ้นเท่าไหร่นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งอย่างพิเศษว่า
ครับ อืม
ถ้ากลับเข้าสู่ช่วงของ High Season
อ่า
นะครับเราก็คงจะรักษาโมเมนตัมของการเติบโตได้นะครับแต่อย่างที่บอกอ่ะมันจะต้องมี
อืม
แหล่งท่องเที่ยวใหม่มันจะต้องมีเขาเรียกว่า
อ่า
attraction ใหม่ๆ
ครับ
นะครับเราจำกันได้ท่านนายกบอกว่ามีชุดนโยบายต่างๆในการที่จะเชื่อมร้อยเส้นทางการท่องเที่ยวทำให้มีความรู้สึกว่าประเทศไทยไม่ต้องมาเฉพาะ
อืม
High Season มาเมื่อไหร่
อืม
มีกิจกรรมให้ทำตลอดอะไรต่างๆเหล่านี้ก็น่าจะดึงดูด ทั้งนักท่องเที่ยวไทยใช่ไหมครับแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติให้มาเที่ยวได้มากขึ้น
อืม
เพื่อนบ้านเนี่ยพิเศษมาลงมาเลก็อยากมาเที่ยวเราก็
อ่าใช่
ควรที่จะทำแพ็กเกจสนับสนุนการท่องเที่ยวให้มากขึ้น
อืมเหมือนหลวงพระบางอ่ะสปปลาวอาจารย์
ครับผม
มีอะไรขายธรรมชาติ
ครับผม
แต่เที่ยวได้ทั้งปี
เที่ยวได้ทั้งปี
คนไทยไปเยอะมาก
อากาศดี ครับผม
บ้านเราอ่ะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย เออเนี่ย ทำไมเราไม่ทำให้มันต่อเนื่อง
ไม่ทำเรา ใช่ใช่มันเหมือนเงียบไปนิดนึงนะอันนี้ต้องยอมรับใช่ไหมฮะพอสงกรานต์เรายังบอกเลยว่าเอ๊ะ
อืม เงียบไปเงียบไป คือ
เงียบไปหรือเปล่านะครับและหลังจากนั้นก็ดูแผ่วลงมานิดนึงก็อยากให้ช่วยกันกระตุ้นเยอะๆนะครับ
อืม ครับ ตอนแรกอะเรายังคิดว่าสงกรานต์คนจะไม่เยอะนะอาจารย์
ใช่ฮะแต่สงกรานต์กลายเป็นเยอะ
แต่พอไปไปมาๆนะ เออสนามหลวงอ่ะเราเห็นภาพชัดเลยอ่ะ
ใช่ฮะ กลายเป็นว่าสงกรานต์เนี่ยเยอะนะครับ
โอ้โห
แต่ก็ปัญหาเรื่องของนักท่องเที่ยวจีนโดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยเลยพวกนี้เราเองก็ต้องสร้างความมั่นใจ
อืม อืม
ให้กับนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาว่ามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะฮะแต่เอาเข้าจริงผมก็ว่า
อืม
เมืองไทยนี่ปลอดภัยมากแล้วนะพี่ถ้าเทียบกับที่อื่นนะ
ทำไมคนชอบมาบ้านเราอาจารย์
เออใช่ไหม
อาจารย์เคยเห็นฝรั่งไปเที่ยวต่างจังหวัดอะขี่มอเตอร์ไซค์
นะฮะ
ไม่ใส่หมวกถูกจับไหมอ่ะ <laughs> นั่นแหละ
ทำอะไรก็ได้
คือบ้านเราอ่ะเป็นประเทศที่แบบโหเสรีมากเลยนะอาจารย์
เสรีเสรีเสรี
แล้ว คือถ้าไม่ผิดจริงๆอ่ะเราก็ไม่ไปดำเนินการแล้วเพราะมันเป็นผลเสียกับเรื่องของการท่องเที่ยว
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้ามันเกินเลยหรือ มันต้องดำเนินการอันเนี้ยก็ว่าไปตามตัวบทกฎหมาย
ผมคิดว่าเรื่องความกฎหมายความเข้มงวดในเรื่องของกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้เขารู้อยู่แล้วเพราะบ้านเขาว่าเข้มงวด
อืม ใช่
ตรงนี้ผมคิดว่าเราช่วยกันกวดขันนิดนึงนะครับแต่ความปลอดภัยในภาพรวมของนักท่องเที่ยวอันนี้
อืม
เราต้อง make sure สำหรับผมผมถือว่าเมืองไทยปลอดภัยแล้ว
อืม
แต่ว่าเราอาจจะพูดดังๆในเรื่องของความปลอดภัยในบ้านเราตรงนี้เนี่ยอาจจะน้อยไปนิดนึงหลังจากที่เกิดเหตุต่างๆนะครับ
อืม อืม ครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งอันนี้ต้องฝากไปเลยโดยเฉพาะผู้ประกอบการนะฮะย้ำว่าผู้ประกอบการที่ดีมีเยอะ บางทีบางอย่างไม่ใช่ว่าบางพื้นที่เนี่ยเห็นนักท่องเที่ยวมาเยอะโอ้โหคือแบบอัพ
อัพราคาเลยฟันเลยนะ
ราคาทุกอย่างเลยเนี่ย อันนี้อย่า
ครับผม
เพราะสุดท้ายที่สุดเนี่ยอาจารย์ ปากต่อปากกับโซเชียลเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวแค่นั้นนะฮะไปเลยแล้วมันจะกลายเป็นภาพลบที่แบบ
มีผลมีผล มีผลมีผลพิเศษ
นานอะกว่าจะเรียกความเชื่อมั่นกลับมาว่าเอ้ยเราไม่ได้เอาเปรียบเขานะไม่ได้แม่อะไรเขานะ
ครับผม
อืม
นะฮะช่วยกัน
อืม
นะครับ
โหนี่ อยากให้กลับการท่องเที่ยวกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่ง หน้าฝนนี่กลายเป็นว่าทะเลเนี่ยคนก็ไปเยอะนะ
ครับผม
เออ
อากาศกำลังดีไม่ร้อนเกินไปพี่เสก
กำลังดีอาจารย์โอ้โห
ไปนอนพักผ่อนนะ
แล้วเป็นช่วงที่น่าดำน้ำด้วยนะ
ครับผม
เออ
โอ้ เนี่ยอะไรแบบเนี้ยต้องช่วยกันโฆษณานิดหนึ่ง
เออ
ครับผม
แต่ว่า ผมแนะนำฮะขึ้นเหนือเลยช่วงนี้หน้าฝน
ครับผม
หลายคนรอไปเดินป่าแล้วอาจารย์เดินป่าหน้าฝนโอ้โหโคตรสนุกเลยนะ
ครับ หน้าฝนอากาศดีมาก ครับผม
สนุกมากอาจารย์ไปมายัง
ยังไม่ได้ไปเลยครับพี่เสกอยากไปมากเลยเนี่ย
อืม
ยังหาเวลาไม่ได้แต่นี่ปิดเทอมละเดี๋ยวคงรอให้ตรวจข้อสอบส่งเกรดอะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยวคงต้องหาเวลาไปซะหน่อย
อืม อืม อ่านี่ บ้านเราที่ท่องเที่ยวเยอะแยะฮะ จริงๆอย่างที่บอกอ่ะ คือถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติจะไม่มาเราก็เที่ยวของเราก่อน อืม นี่อันนี้เป็น ทางใต้
ครับผม
โอ้โห คือเอาเข้าจริงเนี่ยทางใต้เนี่ยกลายเป็นว่าจุดหมุดหมายของนักท่องเที่ยวต่างชาติ พวก
สมุยอะไรพวกนี้
สมุยสุราษฎร์เนี่ย ไปตามเกาะกลายเป็นว่าคนเยอะนะอาจารย์
ครับผม
นักท่องเที่ยวไปอยู่ตามเกาะเยอะมากตัวในเมืองอะดูเหมือนเงียบเหงาอะพอไปอยู่ตามเกาะตามแหล่งท่องเที่ยวพวกเนี้ยโอ้โห
มันเงียบๆไปอยู่กันเยอะ
อืม
โอ้ยพี่เสกแต่พวกฝรั่งเนี่ยบางทีเขารู้รายละเอียดในเรื่องแหล่งท่องเที่ยวดีกว่าเราอีกนะ
เออใช่
เขาศึกษามาอย่างดีแล้วก็ ไป ที่ที่เราไม่คิดว่าเราเองอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยพวกนี้ก็เที่ยวมาหมดแล้ว
อืม เออ
นะฮะแปลว่ามันมีที่ unseen มันมีที่ท่องเที่ยวใหม่ๆซึ่งยังมีศักยภาพควรจะต้องเปิดให้แบบ ทั้งคนไทยแล้วก็ทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติไปเที่ยวกันมากขึ้น
เหมือนเกาะกูดที่ตราดอาจารย์เกาะกูดที่ตราดเนี่ย คือคนไทยอ่ะ ต้องตั้งใจไปจริงๆ ผมเคยไปอ่ะ ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่พอเข้าไปนะโอ้โหอาจารย์
โอ้ ผมไป รอบที่แล้ว20กว่าปีที่แล้วพี่เสกตอนเป็นนักศึกษานะแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสไปอีกเลย
ไงอ่ะ เออ
เออแต่สวย
เนี่ยผมไปเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วนะ กลายเป็นว่า รอบเกาะดูไม่มีอะไรพอเข้าไปในเกาะเนี่ยอาจารย์ขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปเนี่ยโอ้โหมีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติ
ครับผม
มันกลายเป็นว่าเฮ้ยสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบเงียบสงบและมีความปลอดภัย
เป็นที่ต้องการ
กลายเป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวในลักษณะนี้และนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย
ครับผม
มีทั้งขับมอเตอร์ไซค์ มีทั้งเดิน
ครับ
กลางวันเนี่ยเขาจะเดินเที่ยวไปดูโน่นดูนี่แล้วแบบ เออเราไม่น่าเชื่อนะ โอ้โห นี่ฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวรอดูผมว่าเนี่ยถ้าอากาศยานอู่ตะเภา ปรับโฉมอีกนิดนึงหรือมีกิจกรรมอื่นเข้ามาเนี่ย นักท่องเที่ยวในลักษณะประเภทเช่าเหมาลำเนี่ย
มาเยอะมาเยอะนะครับแล้วก็อยากให้ทำไอ้เนี่ยพิเศษบ้านเราเนี่ยอยากให้ทำเฟอร์รี่แบบลักษณะแบบค้างคืนน่ะ
มาเยอะแน่ เออ เออเออเออ
เออทั้งสองด้านเลยเนี่ยคือเรารอสมุยจะทำเพื่อที่จะให้เฟอร์รี่ใหญ่เข้ามาได้ใช่ไหมครับให้เขาเรียกว่าอะไร
เออได้ อืม
cruise ใหญ่เข้ามาได้เนี่ยระหว่างเนี้ยเราควรจะส่งเสริมให้มันมี cruise ระยะสั้นๆอย่างเงี้ย
อืม
สักคืนสองคืนสองคืนสามคืนเนี่ยพี่เสกฝรั่งชอบมากเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะฝรั่งที่มีอายุหน่อยนะพี่เสก
อืม ครับ
ชอบมากเลย
อืม
เราควรจะต้องส่งเสริมธุรกิจตรงนี้เพิ่มเติมขึ้น
อืม
มาอยู่กรุงเทพสัก 2-3 วันข้ามฝั่งมานะครับมาอยู่ภาคตะวันออกนั่งเรือไปเที่ยวภาคใต้
อา ครับ
ไปตามจุดแวะพักผ่อนแวะจุดน่าท่องเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วก็กลับไปได้ทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ทำได้ทั้งฝั่งอันดามัน
อืม อืม
อันนี้ก็น่าจะเป็น
เอาเข้าจริงการเดินทางโดยรถไฟเนี่ยต่างชาติก็ชอบนะ
ชอบชอบชอบ
บ้านเราอะ เออเป็นเสน่ห์เลยอะ
นะอันนี้ได้ยินตลอดเลยว่าเขามาแล้วเขาพยายามที่จะนั่งแต่เขาบอกส่วนใหญ่มาแล้วก็จะเต็ม
เออ
สองมันจองยากมันต้องไปจองหน้างาน
เออใช่
อะไรแบบนี้นะฮะแล้วเขาบอกมันเริ่มมีเว็บฝรั่งแล้ว
อืม อืม
ที่ เริ่มที่จะ เป็นตัวกลางให้แต่แพง
อืม
อันนี้เราก็ควรจะสนับสนุนเรื่องของการซื้อตั๋วในลักษณะแบบนี้ซึ่ง
อืม
พวกทัวร์รถทัวร์เขาก็ชอบนะพี่เสก
ครับ
ราคามันไม่แพงใช่ไหมครับรถไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเขาสามารถซื้อล่วงหน้าได้
เออ ส่วนหนึ่งเนี่ยรถ
โอ้โหเขาก็จะอยากท่องเที่ยวมากขึ้น
อย่างรถไฟเนี่ยผมว่าเป็นเพราะว่า เราปรับปรุงด้วยแหละ
ครับผม
พอปรับปรุงแล้วมันดูเฮ้ยดูดีอ่ะดูมันก็ไม่ได้ดูขี้เหร่นะอาจารย์
ครับผม ครับผมครับผม
ถึงแม้ว่าใครจะบอกว่าเป็นรถมือสองจากต่างชาติว่าเออแต่พอเขาปรับปรุงแล้วมันดีอ่ะ
ครับผม
ผมว่ากลายเป็นว่าคนใช้บริการเยอะ
ฝรั่งก็ใช้กันเยอะใช้
ผมก็ยังอยากไปเลยอาจารย์
ครับผมเชียงใหม่นะอยากนั่งไป
เออ
สมัยก่อนผมนั่งรถไฟลงใต้ก็บ่อย
อืม
ยังไม่ได้นั่งเลยหลัง
ผมเคยนั่งจากอยุธยาไปขอนแก่น
ๆครับผม
เป็นร ถเปิดประทุนนะรถไฟที่หน้าต่าง
ครับผม
โอ้โหอาจารย์มันได้บรรยากาศจริงนะ
ครับผม
ถึงแม้ว่ามันจะร้อนแต่เราผมมองว่าเฮ้ยนี่มันคือเสน่ห์เลยนะ
ครับผม
เพราะสองข้างทางมันเป็นการเปิดโลกทัศน์ที่แบบ เออเราไม่เคยนั่งรถไฟในลักษณะนี้เลยวะแต่ทำไมวิวสองข้างทางทำไมมันสวยสวย
นะ
เออ เนี่ยบ้านเราจริงๆไม่เยอะ
ครับผม
ไม่ต้องมาเที่ยวไกลหรอกจริงๆเที่ยวบ้านเรา ลดค่าโดยสารลดค่าโรงแรมนิดนึง เอากระตุ้นการท่องเที่ยว
สนับสนุนกันหน่อย ครับผม
ยังไงอยู่รอด
ครับผม
ไม่ต้องไปหวังนักท่องเที่ยวต่างชาติ
นะระหว่างที่มัน
มาก อืม
โลอย่างนี้ครับผม
อืม อ่ะ หมดเวลาของ Thailand Connect แล้วนะฮะ วันนี้ผมกับอาจารย์วิโรจน์ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าฮะผมกับอาจารย์วิโรจน์นะครับ เดี๋ยววันต่อไปพบกับพี่ชูครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ